ดูสวนปรงฮะ ที่สวนนงนุชสวยงามมากๆเลยฮะนะ เนี่ย เขาจัดสวนเป็นสวนปรงนะที่ ประดับสวนหิน นะดูสวยงามจริงๆฮะนะ ก็เป็นปรงใน หลากหลาย ชนิดแล้วนะน้าเล็กก็ไม่คือว่าไม่เชี่ยวชาญเรื่องของปรงนะดูฮะ สวยงามจริง เดี๋ยว ลองเข้าเดินลุยดูสิ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กมาเที่ยวที่สวนนงนุชฮะวันนี้จะพามาเจาะดูไม้สวยๆนะที่ชื่อว่า ปรงนะ ก็เป็นการจัดสวนปรงที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนหินที่เป็นเหมือนเนินเขาขึ้นไปฮะ นะ สวยงามนะ แบบเยอะแยะจริงๆนะ เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเดินลุยดูนะไปดูว่าสภาพของต้นเขาเป็นยังไงใบเขาเป็นยังไง เนี่ยต้นปรงพาเดินลุยสวนปรงโอ้โหเนี่ยแต่ละต้น สวยงามฮะสวยงามจริง ก็ ลักษณะ ต้นปรงฮะต้นสูงขึ้นก็นี่ฮะ ก็จะมีพวก เฟิร์นพวกไอ้ ตระกูล เฟิร์นต่างๆฮะนะ มาเกาะเกิดอยู่ตามนี้นะส่วนเนี่ย ต้นของเขาก็จะมี ปุ่มปั๊มเล็กๆก็คือเป็นกิ่งที่งอกขึ้นมาใหม่ฮะสวยงาม นี่ ดูฮะ สวยจริงๆฮะนี่ ดูสวยๆนะ เขาบอกว่าห้ามปีนห้ามวิ่งเล่นบนบริเวณนี้นะนี่ เพราะว่ามีโอกาสเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะ แล้วก็อาจจะไปทำให้ ต้นปรงเสียหายด้วยนะ สวยๆงามๆไปเก็บมาฝากกันฮะนะ การจัดสวนแบบนี้ นี่ ต้นปรงต้นเล็กๆขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้ กิ่งก้านเขาแผ่ออกมา เป็นรัศมีวงกลมฮะสวยงามฮะ นะ พอใบแก่ก็จะร่วงลงร่วงลงและต้นก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นี่ ฮะหน่อของเขา หน่อใบนะแตกขึ้นมาใหม่สูงสวยงามฮะนะ นี่ เราเลี้ยงไว้ไม่ต้องเลี้ยงเยอะอย่างนี้หรอกฮะนะเพราะราคาแพงแน่นอน เลี้ยงไว้สักต้นสองต้นนะประดับสวนสวยงาม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ